ใครโยนมาวะ โอ้โหเหี้ย
อันนี้อันนี้มันอันนี้มัน
โถมแฟดโถมแฟดมาบนหลังคาเหี้ยกูขาวไม่ไม่ไอ้นี้เลยเนี่ย
เป็นสงครามแฟดกับมันอยู่
เข้ามาเลยครับตายข้างนอก
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงลงรถ
ตายหนึ่งตายสองตายสามตายสี่
สวย โอ้สวยสวย
ได้แล้วออกได้แล้วจังหวะเนี้ย
ออกมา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 
ไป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 
ตายห้า
โอ้โห top form
ตายหกตายหกตายหก
โอ้ยสวยว่ะ
โอ้ยเฮ้ยเร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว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 
ดึงปืนหน่อย
ออกไป
ออกเลย
ดึงปืนหน่อยตายหกตายหกตายหก
ออกออกไป barricade ออกไปทำ barricade
ออกมาออกมาออกมาไหม
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า
เปิดประตูนะอย่าเปิดประตูนะ
มีออกมาได้ไหมอีกไหม หมดยังหมดยัง
อ๋อครับกำลังไปกำลังไปกำลังไป โทษโทษออกเตรียมตัวเตรียมของออกมาทำเลยโทษ
โอ้โหเยอะ
อะไร
ตายเจ็ดตายเจ็ดตายเจ็ด
อยู่ตรงประตูนี่แหละ
สวยสวย
ตายเจ็ดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ประตูไหนประตูไหนอ่ะ
ประตูเล็กประตูเล็กนี่
ประตูคาบินนี่ประตูคาบินไอ้เคลียร์แล้วใช่ไหมซีตรงนั้นอ่ะ
โอเค
เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดเหลือเหลือตัวข้างนอกมา
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกูมารุ่นหลัง